ที่โปให้แล้วในนั้นก็คือโปก็เหมือนได้อยู่ใน
ดีจังเลยชื่อก็มงคลดูมีศีลธรรม
ตั้งใจจริงๆนะเพราะว่าแบบทุกๆคนนะแบบว่าให้ความรักให้การ support ให้สุขให้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมแต่ว่าโปรู้สึกว่าโปไม่เคยตอบแทนอะไรเลยนอกนอกจากสิ่งที่เป็นนามธรรมเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
เป็นการตั้งใจทำงานเป็นความสุข
เข้าใจแล้ว
อันนี้ก็เป็นเป็น ถือเป็นรูปธรรมมากๆที่ที่อยากให้ทุกคนได้เก็บไว้ว่าเป็นสิ่งที่โปตั้งใจมาให้ทุกคนจริงๆครับ
จับต้อง อืม อ่า นะฮะก็เดี๋ยวเตรียมรับไปด้วยเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าอุ้ยน่าจะสนุกสนานกันมากๆนะกับการที่เลี้ยงเรามาอัปเดตกันตลอดได้ไหมอะว่าแบบว่าวันนี้ได้ไปวันแรกเจ็ดวันไปเนี่ยมีแน่บอกว่าแม่มือร้อนมาก มีใครคิดว่าต้นเลี้ยงต้นไม้แล้วจะไม่รอดไหมคะ โป
เลือกมาให้แล้ว
ว่าอันนี้ง่ายสุดแล้วอะ
รู้ว่าต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ต้นนี้ถ้าตายต้องพิจารณาหน่อย เพราะเราแค่ปักลงน้ำไม่ต้องโดนแสงใดๆทั้งสิ้น
มันดินไม่ต้องเปลี่ยน ให้แค่น้ำ